สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้ก็จะมานะครับบอกเกี่ยวกับคอนเทนต์นะครับในส่วนของเนื้อหาในช่องของ Tech Anc หลังจากนี้นั่นเองนะก็ หลังจากนี้นั่นเองนะก็คือจะรวมนะตั้งแต่แอปหาเงินฟรีหรือไม่ก็เว็บหาเงินฟรีช่องทางหาเงิน ช่องทางหางานนะหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับงานออนไลน์ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น งานเกี่ยวกับพาร์ทไทม์งานเกี่ยวกับ อะไรนะเมื่อคืนก็คือเกี่ยวกับ Fastwork นะครับก็ผมจะ ทำการนะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นั่นเองเนาะเหมือนอันนี้คือเกี่ยวกับ Fastwork นะครับก็ คนที่อยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะทำงานได้เช่นกันเนาะก็เราก็จะไม่เน้นแค่เฉพาะเรื่องของแอปพลิเคชันอย่างเดียวแล้วตอนนี้เนาะก็คือแอปเป็นหาเงินฟรีใช่ไหมปกติคือเราจะเล่นแอปหาเงินฟรีก็คือเล่นแอปหาเงินฟรีด้วยการไปสะสมแต้มใช่ไหมก็คือแอปส่วนใหญ่คือเราต้องไปสะสมแต้มใช่ไหมแล้วก็นำแต้มนั้นแล้วก็ไปแลกนะครับเป็นเงินด้วยการเข้าบัญชีของ True Money Wallet ด้วยการเข้าบัญชีของ PayPal นะครับแล้วก็หลังๆมานี้ก็คือจะมีเกี่ยวกับ ถอนเข้าบัญชีของ Cryptocurrency นั่นเองนะครับก็ปี 2022 นี้นะครับที่ผมวางไว้ตอนนี้นะก็คือคอนเทนต์ผมไม่อยากให้มัน เหมือนกันหรือไม่ก็คล้ายๆกันเนาะก็คือผมจะแยกเลยนะก็คือช่องของ anc Studio ก็จะเป็นเกี่ยวกับคอนเทนต์ของแอปหาเงินฟรีเว็บไซต์หาเงินฟรีก็คือเหมือนเดิมเลยอันนั้นคือจะไม่แตะเลยนะแต่ว่าของเว็บไซต์ของช่องของ Tech Anc ก็จะเป็นเกี่ยวกับ แอปหาเงินฟรีด้วยเว็บไซต์หาเงินฟรีด้วยคืออันนี้คือจะรวมหมดเลยมาอยู่ที่ตรงนี้นะว่าจะเป็นงานออนไลน์นะที่ไม่มีการลงทุนนะครับเพราะว่าเราจะไม่เน้นการลงทุนเนาะก็คือจะไม่เน้นเกี่ยวกับเราต้องลงทุนด้วยนั่นเองนะแต่ว่านะครับผมในส่วนของ แอปในส่วนของแอป bitkub นะก็คือถ้ามีใครที่ว่าอยากให้ สอนเกี่ยวกับขายเหรียญในแอปของ bitkub พวกนี้ผมก็อาจจะนำมาลงบ้างในส่วนนี้นะเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนนะแต่ว่าเรานำเหรียญที่เราถอนมาเข้าบัญชี bitkub แล้วก็มา ถอนนั่นเองนะเข้าบัญชีของธนาคารนั่นเองนะก็หลักๆก็คือจะเปลี่ยนเกี่ยวกับเป็นงานออนไลน์แล้วกันเนาะก็คือตามคอนเซ็ปต์อันนี้เลยนะคือสอนหาเงินออนไลน์เนาะก็จะรวมหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรที่มันเป็นออนไลน์ที่มันอยู่ในระบบของออนไลน์ผมก็จะทำการสอนหรือไม่ก็ทำการแนะนำช่องทางเนาะถ้าคุณนะครับเป็นนัก develop ก็คือ นักพัฒนาโปรแกรมนะหรือพัฒนาเว็บไซต์พวกนี้ผมก็จะหาช่องทางทำเงินให้กับคุณนะอย่างเช่นคือผมเจอเว็บไซต์เกี่ยวกับสามารถที่จะทำให้คุณนั้นมีงานผมก็จะมานำเสนอในส่วนของช่องนี้นั่นเองนะครับส่วนของ เนื้อหาเกี่ยวกับ AirDrop หรือการรับของฟรีจากเหรียญของคริปโตนะ ผมก็จะนำไปแยกอีกช่องหนึ่งนะก็คือเป็นช่องที่ 3 นะก็คือช่องของรับเงินฟรี anc นะผมก็จะเปลี่ยนเป็นเนื้อหานั้นก็คือจะมีเกี่ยวกับแจก อังเปาของ wallet นะแจกอังเปา wallet แล้วก็เกี่ยวกับ AirDrop ด้วยนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะ ผมก็จะนำไปแจกในช่องนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็นะถ้าใครนะอยากเป็น YouTube นะถ้าใครนะอยากเป็น YouTube ผมก็ได้สร้างนะช่องชื่อว่า TEAM นะครับ ANC ก็คือเป็นทีม ANC นั่นเองคืออันนี้เนาะผมก็จะเริ่มนะลงคลิปแล้วนั่นเองนะคือดูสิผมไม่ค่อยลงคลิปในช่องนี้เท่าไหร่เนาะก็ไม่ทันเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะเพราะว่าต้องคิดคอนเทนต์ตลอดวันนั่นเองนะครับก็อันนี้คือจะเน้นเกี่ยวกับการสร้างช่อง YouTube วิธีการหาเงินจาก YouTube นะว่าเราสามารถที่จะทำเงินได้จากช่องทางไหนนะครับไม่ใช่ว่าทำ YouTube แล้วก็ได้เงินแค่ช่องทางของ โฆษณาอย่างเดียวนะครับผมก็จะไปหาเกี่ยวกับช่องทางอื่นๆไม่ว่าจะเป็นว่าเราจะนะครับจะหาสปอนเซอร์เข้ามาเรานะครับจะขายของ ของตัวเองหรือเราจะทำเกี่ยวกับ Affiliate นะครับก็ได้เช่นกันหรือเราจะนำมารีวิวสินค้าก็ได้เหมือนกันนะก็คือมันมีหลากหลายช่องทางในส่วนของการหาเงินผ่าน YouTube นั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็ ส่วนช่องรับเงินฟรี ANC นะครับอันนี้นะผมก็จะเปลี่ยนเนาะน่าจะเปลี่ยนหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นชื่อนะครับ แล้วก็โลโก้นะดูก่อนนะอันนี้คือชื่ออาจจะไม่เปลี่ยนพิจารณาก่อนแต่ว่าโลโก้อาจจะเปลี่ยนนะตรงนี้นะก็เพราะว่าโลโก้มีแค่ True Money Wallet อย่างเดียวก็คือหลังจากนี้ผมจะนำสอนเกี่ยวกับ AirDrop นะคือการนำ AirDrop ฟรีๆมาสอนนะคือวิธีการรับ AirDrop ฟรีๆ AirDrop คืออะไรก็คือประมาณว่าเป็นของรางวัลนะครับที่เขาจะสุ่มแจกนะไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ๆที่เขาจะเปิดมาเนาะถ้าเกมใหม่ๆคือเขาก็ต้องการเรียกนะครับเขาต้องการเรียกคนเข้ามาเล่นเกมของเขานะเราก็แค่นะครับไปทำกิจกรรมร่วมกับเขาแล้วเขานะครับจะสุ่มแจก AirDrop นะก็คือสุ่มแจกของรางวัลจะเป็นเหรียญของดิจิตอลนั่นเองนะซึ่งเหรียญนะครับแต่ละค่ายก็คือมันก็จะมีมูลค่าเยอะมากทุกคนนะก็คือนะครับส่วนใหญ่คือเขาจะให้เราแท็กก็คือแนะนำให้คนนั้นมาเล่นแอปของเขานั่นเองนะซึ่งนะครับตรงนี้คือเหมาะมากเลยนะถ้าใครนะอยากเริ่มต้นปีหน้านะเพราะว่าผมแนะนำให้เราทำช่อง YouTube หรือ TikTok นะครับหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คนติดตามเราเยอะๆนะแล้วเราก็นะครับมาสอนหรือไม่ก็มา แจก AirDrop ไม่ใช่เราแจกดิคือเราก็ไปหาเว็บเกี่ยวกับการแจก AirDrop มาทำนะครับก็เมื่อคนนะครับมา ดูช่องของเรานะครับ เขาก็จะสมัครนะครับ แล้วก็จะสมัครผ่านลิงก์ AirDrop ของเรานะ เพราะว่าการรับ AirDrop ก็คือบางค่ายคือเขาจะให้เรานั้นแนะนำประมาณ 3 คน 10 คน 20 คน ให้คนนั้นนะครับผมนะมาสมัครผ่านลิงก์ของเรา นั่นคือกติกาของเขาเนาะ จะดีมากนะถ้าเรานะครับทำช่องทางนะให้คนมาติดตามเรานั่นเองนะครับผม โอเคนะก็อันนี้ก็คือเป็นสรุปภาพรวมนะของช่องของ Tech Anc นะครับว่าหลังจากนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นั่นเองนะ ก็ส่วนช่อง anc Studio ก็จะเหมือนเดิมนะในส่วนนั้นก็คือจะเป็นแอปหาเงินฟรีเว็บไซต์หาเงินฟรีแล้วก็ช่องทางหาเงินฟรีนั่นเองนะครับผมนะโอเควิดีโอนี้นะก็ยาวมากเลยทีเดียวเนาะก็จะครบ6-7 นาทีเนาะก็ถ้าใครทนฟังนะฟังจนจบนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ support ที่ติดตามช่องของ AN Tech Anc แล้วก็ anc Studio แล้วก็รับเงินฟรีแล้วก็team anc แล้วก็ ช่องอื่นๆที่ผมทำนะครับผมนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวก่อน ผมคิดว่าปีหน้านะผมจะทำเกี่ยวกับ stream เกมด้วยอาจจะไป stream ในส่วนของ Facebook นั่นเองนะก็รอกันติดตามกันต่อไปเลยแล้วกันเนาะโอเคทุกคนนะบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ